ในกองทัพฟรีเซอร์นะฮะผมเชื่อเลยว่าหากพูดถึงริ้วล้อที่มีความสามารถแล้วก็โดดเด่นทรงพลังก็คงจะหนีไม่พ้นหน่วยรบพิเศษกินิวซึ่งแต่ก่อนหน้านี้นะฮะถ้าหากไม่จำเป็นเนี่ยฟรีเซอร์จะไม่เรียกใช้งานเลยเพราะว่ามันโหดมากๆแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพวกเขานะฮะแล้วก็กินิวที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็ยังเป็นถึงมือขวาของฟรีเซอร์อีกด้วยหน่วยรบพิเศษกินิวนะฮะมีความเป็นไปได้ที่อาจารย์โทริยาม่าเนี่ยจะออกแบบตามขบวนการเซนไตนะฮะเพราะว่าโดยนิสัยชอบโพสท่าแล้วก็มีสีต่างๆเนี่ยมันคือมันใช่เลยขบวนการห้าสีชัดๆนะชื่อของหน่วยรบพิเศษนะฮะจะเป็นการเล่นคำมาจากผลิตภัณฑ์นะฮะที่ทำมาจากนมอย่างกุรูโดะเนี่ยก็มาจากโยเกิร์ตนะ รีคูมก็มาจากครีมบาต้าก็มาจากคำว่าเนยฮะเออ butter เงี้ยจีสึก็มาจากคำว่าชีสกีนิวเนี่ยจะมาจากคำว่านมในภาษาญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ถ้าหากอิงจากเวอร์ชันเกมนะฮะโบนิวเนี่ยที่มาปรากฏตัวใน Dragon Ball Z คาคารอตเนี่ยก็เคยเป็นอดีตสมาชิกคนหนึ่งของหน่วยรบพิเศษกินิวเธอเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็มาจากการเล่นคำจากคำว่าเต้านมนะฮะก็ยังอยู่ในหมวดคำว่านมอยู่ดีเจ้าหล่อนนะฮะถ้าหากอิงจากในเกมเนี่ยจริงๆแข็งแกร่งมากเลยนะแต่เพราะว่าขาดเสน่ห์ในการโพสท่าไงคือแบบมันตามเรื่องโพสท่าของพวกกินิวไม่ทันก็เลยโดนไล่ออกจากทีมมาคือขอออกดีกว่าจะไปอยู่ทำไมพวกนี้มันชอบเก๊กท่าเกินไปหน่วยรบพิเศษกินิวนะฮะคือการรวมตัวของนักรบที่มีความสามารถเฉพาะทางหรือว่าความทรงพลังก็คือแบบต้องมีเด่นและด้านหนึ่งอ่ะเออถ้าหากไม่ใช่แบบว่ามีความสามารถเฉพาะทางที่แบบดีๆก็ต้องมีความทรงพลังมากๆถึงจะมาอยู่ในหน่วยนี้ได้นะฮะแล้วก็หน่วยนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยที่คิงโคหรือว่าพ่อของฟรีเซอร์เนี่ยยังครองอำนาจอยู่ด้วยพวกเขานะฮะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากสูงยิ่งกว่าซาบอนแล้วก็โดโดเรียซะอีกที่ติดตามฟรีเซอร์นะทุกคนในหน่วยรบพิเศษกินิวนะฮะคือพวก mutant หรือว่าพวกกลายพันธุ์ก็คือเหมือนกับฟรีเซอร์เลยพวกนี้จึงมีความเก่งกว่าคนอื่นในเผ่าพันธุ์ตนเองเป็นพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกเลยที่จะมาเข้าร่วมในทีมนี้ได้ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักสมาชิกแต่ละคนในทีมกันบ้างดีกว่าว่าเขามีใครบ้าง เริ่มจากกัปตันทีมก่อนเลยนั่นก็คือกัปตันกินิวนะฮะเป็นมือขวาของฟรีเซอร์แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อฟรีเซอร์มากที่สุดมากกว่าใครๆทั้งนั้นเลยนะฮะมีความเข้มงวดมีเกียรติชอบสู้แบบแฟร์ๆถึงขนาดแบบว่าไม่ยอมทำร้ายโกคูนะฮะถ้าหากว่าจีสึนี่เข้ามาช่วยลุมแล้วก็ยังต่อว่าจีสึอีกด้วยว่าอย่าหาทำนะอย่าลุมเราไม่ลุมฮะแล้วก็เขาเรียกได้ว่ายังไงเดี๋ยวล่ะมีใจดีฮะเป็นหัวหน้าทีมที่ใจดีมากรู้จักแบ่งปันให้ทุกคนในทีมด้วยมีความฉลาดนะฮะสามารถประเมินสถานการณ์แล้วก็คิดแผนในทีมได้ถ้าไม่ติดที่ว่ากีนิวเนี่ยเป็นพวกของฟรีเซอร์นะฮะเขาจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความน่าสนใจมากทั้งด้านความสามารถแล้วก็ด้านพลังก็คือแบบถ้าเป็นคนดีเนี่ยคือกีนิวเนี่ยคือเป็นตัวหนึ่งที่รับมือยากแน่นอนกีนิวนะฮะมีความสามารถในการสลับร่างกับคนอื่นได้คือความสามารถเฉพาะตัวเลยฮะคนอื่นในเผ่าของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครทำได้นะอันนี้เป็นความสามารถของกีนิวโดยเฉพาะเลยจากการกลายพันธุ์ไงด้วยการตะโกนคำว่า change นะฮะหรือว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนร่างก็ได้จะเป็นการยิงลำแสงนะฮะออกมาจากตัวเขาเนี่ยไปใส่คนที่เขาต้องการเพื่อทำการสลับร่างอ่า ในกรณีนี้นะฮะถ้าหากว่าเขาอยู่ในร่างของสัตว์ที่พูดไม่ได้เนี่ยเขาจะพูดคำว่า change หรือว่าเปลี่ยนร่างไม่ได้ก็จะทำให้เปลี่ยนร่างไม่ได้แต่ว่าถ้าหากว่า ต่อให้อยู่ในร่างของสัตว์ที่พูดไม่ได้นะฮะถ้าหากว่าเราทำให้คู่กรณีเนี่ยพูดคำว่า change ออกมาได้ผลลัพธ์ก็จะส่งผลแบบเดียวกันก็คือสลับร่างได้เหมือนกันต้องทำยังไงก็ได้นะถ้าหากให้อีกฝ่ายพูดคำว่า change นะฮะความสามารถนี้กินิวนะฮะค้นพบมาตั้งแต่เด็กโอ้โหเรียกได้ว่ารู้เลยว่าตัวเองจะทำอะไรเลยสลับร่างกับเด็กที่หล่อแล้วก็โคตรรวยที่สุดในชั้นนะฮะ <laughs> มันคือแบบเออไหนๆไปเป็นลูกคนรวยดีกว่าและทีนี้นะฮะ อยู่ไปอยู่มามันรู้สึกเหมือนว่าเออตัวเองหล่อแล้วก็รวยแหละแต่ทำไมตูมันโง่จังเลยวะมันไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไรเลยเขาถึงมานึกขึ้นได้ในภายหลังว่าเออ เป็นลูกผู้ชายเนี่ยเขาวัดกันที่ความแข็งแกร่งไม่ใช่เรื่องเงินหรือว่าหล่อเว้ยเออก็ได้เคยแบบแต่หลังจากนั้นไม่ซีเรียสเรื่องเงินหรือว่าหล่อเลยแต่ต้องสลับร่างกับคนเก่งไว้ก่อนนะฮะในภายหลังเนี่ยเออคือแบบว่ากีนิวไปเจอชาว Purple Horn คนหนึ่งนะฮะก็เลยไปสลับร่างมาด้วยซึ่งนี่แหละคือร่างที่เรารู้จักกันถึงในทุกวันนี้ร่างของชาว Purple Horn คนนั้นก็คือกลายเป็นร่างหลักของกีนิวเลยเออร่างที่มีพลังต่อสู้ไอ้หนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะและทีนี้นะฮะถ้าหากพูดถึงร่างจริงของกีนิวนะที่ก่อนหน้านี้นะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะฮะที่เคยเห็นเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นก็คงจะมีซาวซ่าพวกจีสึอะไรอย่างเงี้ยแหละลูกทีมบางคนที่เคยเห็นนะฮะซึ่งตอนนั้นนะฮะกีนิวเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะต่อสู้กับซาวซ่าเพื่อแย่งกันเป็นหัวหน้าหน่วยของทางฝั่งคูลเลอร์นะฮะและในภายหลังต่อมาเนี่ยฟรีเซอร์จึงค่อยรับกีนิวมาอยู่ด้วยมีมีความเป็นไปได้ว่าตอนนั้นกีนิวเนี่ยจะสู้ซาวซ่าไม่ไหวนะเพราะว่าร่างต้นก่อนหน้านั้นน่ะมันน่าจะอ่อนแอเกินไปก่อนที่จะได้ร่างชาว Purple Horn นะฮะอืมความสามารถของกีนิวเนี่ยในช่วงฟรีเซอร์เนี่ยก็คือฟรีเซอร์ Saga ถือว่าสูงมาก ด้วยพลังต่อสู้ หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะตอนนั้นก็คือเป็นรองแค่โกคูกับฟรีเซอร์เท่านั้นเลยนะกีนิวเนี่ยสามารถที่จะกำจัดคนอื่นนอกจากสองคนนั้นเนี่ยได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นไอ้เบจิต้า อ่าคุริลินแล้วก็โกฮังอะไรอย่างเงี้ยคือเสร็จกีนิวแน่นอนแล้วก็ไหนจะความสามารถเปลี่ยนร่างด้วยก็คือไม่ว่าจริงๆแล้วนะถ้าหากเขาเล่นแบบพลิกแพลงพอเจอศัตรูหน้าไหนเนี่ยโดนเข้าไปก็ลำบากนะฮะก็คือแบบ จริงๆอ่ะสามารถใช้ใส่ฟรีเซอร์ก็ได้นะฮะแต่ว่าด้วยความจงรักภักดีของกีนิวที่มีต่อฟรีเซอร์เขาสาบานไว้เลยว่าเขาจะไม่ใช้ท่านี้ใส่ฟรีเซอร์ไปอันขาดใช่ก็คือแบบรักฟรีเซอร์มากจนผมอยากจะให้กีนิวเนี่ยไปเจอกับโกคูแบล็กจริงๆเลยฮะเออถ้าหากไอ้สองคนนี้เจอกันเนี่ยผมว่ามันแน่ๆซามัสมันคงอยากจะบอกว่าไอ้สัตว์เอ้ย ตูเนี่ยถึงกับขนาดไปขอพรแบบซูเปอร์ Dragon Ball เลยนะเออถึงจะได้ร่างโกคูมาไอ้บ้านี่แค่พูดคำว่าเปลี่ยนร่างก็ได้แบบสบายๆแล้วจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าเออกีนิวเนี่ยมาก่อนการมาก่อนโกคูแบล็กด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าไปเจอกับโกคูแบล็กเนี่ยผมบอกเลยว่าซามัสเนี่ยคงจะโกรธมากแน่ๆเลยแบบโดนเอาร่างสลับไปอ่ะเออนี่ไงล่ะไม่ต้องขอพรอะไรเลยฮะตัวมีความสามารถที่จะสลับร่างเองอยู่แล้วทีนี้เราก็จะมาดูทางฝั่งของรองกัปตันบ้างนะฮะนั่นก็คือจีสึ จีสึนะฮะเป็นรองกัปตันของหน่วยรบพิเศษกินิวแล้วก็เป็นชาวดาวเบลนส์นะฮะเหมือนกับซาซ่าเรียกได้ว่าไอ้ซาซ่านี่มีประเด็นกับทางนี้มากเลยเหมือนกันซึ่งปัจจุบันนะฮะกลายเป็นดาวที่คุมโดยฟรีเซอร์แล้วก็คูลเลอร์มันจึงมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าดาวคูลเลอร์เก้าสิบแปดนะฮะ ชาวดาวเบลนส์เนี่ย จะมีรูปร่างหน้าตานะฮะสัดส่วนอะไรต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกับมนุษย์มากอ่าแล้วก็จะมีความต่างกับมนุษย์แค่เรื่องแบบสีผิวแล้วก็สีผมเท่านั้นแหละที่จะต่างกันออกไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นจีสึเนี่ยก็จะเป็นผิวแดงนะฮะซาซ่าก็จะเป็นผิวสีน้ำเงินแล้วก็เลือดของพวกนี้จะเป็นสีม่วงอ่า เนื่องจากว่าชาวดาวเบลนส์นะฮะดาวของพวกเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดที่สูงมากอ่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีความว่องไวมากเมื่อไปอยู่ดาวที่มีแรงดึงดูดน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจีสึแล้วก็ซาซ่าเนี่ยก็คือไม่ถูกกันนะฮะมักจะข่มกันว่าใครเก่งกว่ากันหรือไม่ก็ใครหล่อกว่ากันอย่างนี้เป็นต้นก็เพราะว่าพวกนี้มันเออหน้ามนมาแต่ไกลเลยเหมือนกับพวกไอ้ซาบอนด้วยเออซาบอนเนี่ยก็เป็นพวกสำอางเหมือนกันจีสึนะฮะเป็นคนที่แบบชอบดูถูกศัตรูนะฮะแล้วก็รักในการโพสท่าเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกับคนอื่นๆในทีม แล้วก็มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะชอบลอบกัดด้วยนะฮะหากมีโอกาสเป็นพวกรักสวยรักงามรักหล่อไงคือแบบสำอางไว้ก่อนนะเพราะว่ามันหล่อเขานะฮะสนิทกับบาต้าในทีมเป็นพิเศษอ่าก็คือกับบาต้าเนี่ยคือเป็นคู่หูคู่ฮาเลยเนื่องจากว่าคู่หูคู่นี้นะฮะเข้าขากันได้ดีมากมันจึงมีท่าผสานด้วยไงแล้วก็ทั้งคู่ก็จะมีฉายาเป็นอย่างจีสึนี่ก็คือแมกมาสีแดง แล้วก็บาต้าก็จะเป็นเฮอริเคนสีน้ำเงินนะฮะมันจึงเกิดท่าผสานเป็นดาวหางสีม่วงเออคือผสานสีกันเลยเงี้ยสองคนนี้ไปด้วยกันได้ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะฮะจีสึเนี่ยจะมีความนับถือในตัวหัวหน้ากีนิวเป็นอย่างมากก็คือชอบโม้เรื่องของกีนิวเนี่ยให้อีกฝ่ายเนี่ยฟังมากๆแบบเฮ้ยหัวหน้าเก่งอย่างนั้นนะหัวหน้าเก่งอย่างนี้นะเออแบบไม่รู้จะโม้ทำไมอะ <laughs> แต่ชอบโม้ไงเออในวัยเด็กนะฮะจีสึเนี่ยเป็น pitcher ให้กับ Galactic Little League นะฮะก็คือแบบเล่นเบสบอลมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เพราะว่าเล่นเบสบอลมาตั้งแต่เด็กนะฮะชอบขว้างไงมันเลยกลายเป็นทำไปทำมา ค้นพบความสามารถตนเอง แล้วก็เข้าถึงฮะความชำนาญของจีสึก็คือการควบคุมการปล่อยพลังได้ดีที่สุดในทีมนะฮะจึงคิดค้นท่า Crusher Ball ออกมาได้ซึ่งเป็นท่าไม้ตายของตนนะฮะก็คือคล้ายๆแบบตบลูกใส่เหมือนวอลเล่อะเออในด้านพลังนะฮะจีสึนี่มีพลังมากกว่าเบจิต้าในตอนที่สู้กับรีคูมนะฮะเอาง่ายๆก็คือเกณฑ์พลังของจีสึอย่างน้อยๆก็คือต้อง สามหมื่น ขึ้นไปนะฮะแต่ว่าพอได้ยินกีนิวบอกว่าพลังของโกคูเนี่ยอย่างน้อยๆมันต้อง หกหมื่น นะฮะก็เลยแบบตกใจมากแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไอ้รีคูมถึงสู้โกคูไม่ได้นั่นก็หมายความว่าพลังของจีสึนะฮะแม้จะมากกว่า สามหมื่น แต่ก็ไม่เกิน หกหมื่น ก็คืออยู่ในช่วงนี้เลยซึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะเป็นรองเพียงแค่กีนิวแล้วก็โกคูแล้วก็ฟรีเซอร์ในขณะนั้นตามจริงแล้วเนี่ยผมมองว่าความสามารถของจีสึเนี่ยถ้าหากเทียบกับลูกทีมคนอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยหลากหลายนะฮะก็คืออาจจะมีความชำนาญในด้านการปล่อยพลังอะไรแหละแต่ว่าโอ้ลองคิดดูสิอย่างกีนิวเนี่ยก็โดดเด่นมากไอ้สลับร่างนี่คือโคตรโกงเลยแค่ความสามารถเนี่ยจริงๆไม่ต้องเก่งก็โกงอยู่แล้วฮะเออผมเลยมองว่ามันงั้นๆไปแหละถ้าหากไม่ติดที่ว่าจีสึมีพลังต่อสู้ที่สูงเนี่ยผมว่าคนที่ควรจะเป็นรองกัปตันเนี่ยควรจะเป็นบาต้าหรือไม่ก็รีคูมมากกว่าเออ คนถัดมาก็จะเป็น รีคูมนะฮะมาจากเผ่าพันธุ์ไร้ชื่อซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์อีกเช่นกันคล้ายๆกับจีสึนะฮะเพียงแต่ว่าเผ่าพันธุ์นี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีคิ้วนะฮะแล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่ด้วยรีคูมเป็นสายแท้งของทีมนะฮะมีนิสัยที่ชอบทำเป็นเล่นแล้วก็หยาบคายแต่เขานะฮะชื่นชมศัตรูที่มีความกล้าหาญเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นคนที่โพสท่าบ่อยที่สุดในทีมด้วยนะฮะก็คือแบบจะปล่อยท่าเนี่ยก็ต้องโพสตลอดแล้วไม่ใช่แค่โพสนะฮะต้องแบบพูดชื่อท่าด้วยไม่งั้นมันจะไม่เท่เออรีคูมเนี่ยมีนิสัยค่อนข้างที่จะคล้ายผู้หญิงอยู่บ้างนะฮะเนื่องจากว่าวัยเด็กเนี่ยคือเรียนเต้นมาไงคือแบบโอ้โหวัยเด็กไม่รู้เป็นไรแต่จะชอบเต้นมากนั่นจึงทำให้เขานะฮะนอกเหนือจากที่จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ถึกทนนานแล้วยังมีความคล่องแคล่วนะฮะผิดกับขนาดตัวด้วยเออคือแบบตัวใหญ่แต่ว่าไม่ช้านะฮะเพราะว่าเรียนเต้นมาและด้วยเหตุนี้นะฮะเขาจึงมีท่าโพสค่อนข้างที่จะมากมายเพราะว่าอิงมาจากการเรียนเต้นนี่เองรีคูมนะฮะมีพลังพอๆกับจีสึแล้วก็บาต้าแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสายแท้งไงก็คือมีความทรหดมากกว่า กระบวนท่าการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการตั้งชื่อท่าโจมตีไว้มากมายแต่ว่ามันจะมีจุดที่เหมือนกันก็คือต้องเอาชื่อตัวเองนำหน้าก่อนไม่ว่าจะเป็นรีคูม Eraser Gun ที่เป็นการปล่อยลำแสงออกมาจากปากนะฮะรีคูม Kick หรือว่าเป็นลูกเตะที่รุนแรงรีคูม Renegade Bomber หรือเป็นการปล่อยลูกพลังจำนวนมากออกมานะฮะรีคูม Death Diver ก็จะเป็นการจับอีกฝ่ายทุ่มลงพื้นนะเห็นไหมก็คือทุกท่าเนี่ยมันจะต้องเติมรีคูมนำหน้าไว้ตลอดเลยไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามส่วนใหญ่ก็ต้องพูดแบบนี้ตลอดนั่นแหละฮะและด้วยความที่แบบว่าชอบลีลานี่เองอ่ะแต่กว่าจะพูดชื่อท่าเสร็จเนี่ยก็เลยแบบเป็นช่องโหว่ไงโดนโกคูเนี่ยซัดสลบเพราะว่าโกคูบอกกูไม่รอละเออจะพูดให้จบเนี่ยมันต้องใช้เวลาตั้งเท่าไหร่วะเออก็เลยซัดซัดให้มันจบจบกันไปถือว่าเป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งของรีคูมอะชอบทำเป็นเล่น คนถัดมาก็คือกรูโดะนะฮะเขาเป็นชาวบูลีนหรือว่าชาวบาสนะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีสี่ตาหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีถึงห้าตาก็ได้ถ้าหากอิงจากในเกมนะฮะชาวบูลีนหญิงเนี่ยจะมีความสูงนะฮะแล้วก็ผอมเพรียวกว่าฝ่ายชายคือฝ่ายชายเนี่ยจะค่อนข้างท้วมเตี้ยเออแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะเพรียวแล้วก็สูงนะเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยจะมีพลังต่อสู้ที่ค่อนข้างต่ำนะถ้าหากอิงจากกูรูโดะแต่ว่าพวกนี้มีข้อดีเรื่องพลังจิตนะฮะแม้ว่าเราจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพลังจิตเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติของเผ่าพันธุ์นี้หรือเปล่าแต่กูรูโดะนะฮะมีความสามารถที่แตกต่างจากคนอื่นแบบชัดเจนเลยก็คือความสามารถที่จะกลั้นหายใจแล้วก็หยุดเวลาได้อันนี้คือถือว่าเป็นความสามารถ unique นะฮะเพราะว่าคนอื่นน่าจะทำไม่ได้เหมือนแบบว่าเป็นแบบมีข่าวลือเลยว่ากูรูโดะมีความสามารถนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่ใครที่ไหนก็ได้ถึงจะทำได้แบบเขานะอืมเป็นความสามารถที่โกงมากจริงๆแล้วถ้าหากว่าหมอนี่เนี่ยมันสามารถฝึกกลั้นหายใจให้ดีๆได้นะแบบกลั้นหายใจได้นานๆหน่อยเนี่ยคือมันจะโคตรโหดเลยนะหรือว่าแบบสามารถกลั้นหายใจได้ตลอดไปโดยไม่ต้องหายใจเนี่ยก็คือจะโคตรโกงเลยแต่ก็นั่นแหละฮะพอมาเทียบกับฮิโตะแล้วเนี่ยมันเลยทำให้กรูโดะเนี่ยกลายเป็นฮิโตะเวอร์ชันกากไปเลยเออมันเหมือนกับเป็นเวอร์ชันก๊อปเกรด F อ่ะ ฮิตโตะเนี่ยคือแบบโอ้โหทั้งเก่งแล้วก็หยุดเวลาแล้วก็ควบคุมเวลาได้หลากหลายกว่ามากเลยกุรูโดะบอกกูต้องอดทนกั้นหายใจนะไอ้นี่มันอยากจะหยุดก็หยุดแม่งโคตรแตกต่างกุรูโดะนะฮะเป็นเหมือนกับแกะดำในหน่วยรบพิเศษกินิวเนื่องจากว่าพลังต่อสู้ที่ต่ำเนี่ยการจะเข้ามาในหน่วยรบพิเศษได้เนี่ยก็คือมาจากพลังจิตแล้วก็ความสามารถของเขาล้วนๆเลยฮะไม่ใช่พลังในการต่อสู้เพราะว่าพลังการต่อสู้ของเขานี่คือกากมากแล้วดูเหมือนว่าคนที่จะพอมีห่วงมีใยในตัวกุรูโดะในทีมบ้างเนี่ยก็จะมีเพียงไอ้กินิวนะฮะที่เขาแบบว่ายังไงก็ตามปกติก็เป็นห่วงลูกน้องในทีมอยู่แล้วแล้วก็รีคูมนะฮะรีคูมเนี่ยคือเป็นคนที่เชียร์กูรูโดะตอนสู้กับโกฮังแล้วคูริลินนะไอ้บาต้ากับจีสึนี่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะกูรูโดะนะฮะเกลียดเบจิต้าเป็นอย่างมากเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยชอบบูลลี่ก็คือแบบแค้นมากไอ้บ้านี่เนี่ยแม้ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะล้างแค้นไม่สมหวังก็เหอะ <laughs> สุดท้ายโดนไอ้คนที่เกลียดเนี่ยมาลักลอบแบบเล่นทีเผลอด้วยนอกจากนิสัยขี้ขลาดแล้วนะฮะกรูโดะเนี่ยยังเป็นคนลามกด้วยนะเออเนื่องจากว่าในวัยเด็กเนี่ยมันใช้พลังจิตเนี่ยไปเปิดกระโปรงผู้หญิง โอ้โหใช้พลังจิตได้โคตรสร้างสรรค์มากทำอย่างอื่นก็ได้เอาไปเปิดกระโปรงผู้หญิงนะฮะหรือไม่ก็ไปขโมยของเล่นที่ตัวเองต้องการจากเด็กคนอื่นแม่งก็คือเด็กเปรตดีๆนี่แหละฮะเออไปเปิดกระโปรงผู้หญิงเขาแล้วก็ขโมยของเล่นเด็กคนอื่นได้ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองมีพลังจิตตั้งแต่เด็กแทนที่จะใช้ให้คุ้มนะกรูโดะนะฮะคือสมาชิกคนสุดท้ายเลยนะฮะที่เพิ่งโดนแบบเอาเข้ามาในทีมของกินิวเรียกได้ว่าผ่านมาหนักมากเพราะว่าตอนคัดเข้ามาเนี่ยก็คือต้องลองต่อสู้กับทั้งบาต้าจีสึรีคูมแล้วก็กินิวเลยนะฮะก็คือแบบเหมือนกับสู้ทดสอบเฉยๆอ่ะพิสูจน์ตนเองโดยที่มีผู้ช่วยด้วยนะฮะคนหนึ่งถึงจะเข้าได้เออ แต่สุดท้ายก็เข้าได้ก็ถือว่ากรูโดะมีความพยายามดีนะฮะแล้วก็ถ้าหากพูดถึงเรื่องพลังในการต่อสู้นะฮะผมก็เคยบอกไปแล้วว่าต่ำที่สุดในทีมก็คือ โดนโกฮังแล้วก็คูริลินตอนนั้นที่มีพลังต่อสู้ราวๆหมื่นหนึ่งอ่ะลุมยังแทบหนีตายซึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยคือแบบ บาต้าจีสึแล้วก็รีคุมโดนเนี่ยคือสบายๆเลยนะแต่กุรูโดะเนี่ยคือต้องวิ่งหนีอ่ะที่รอดมาได้เนี่ยแล้วก็เกือบชนะด้วยก็เพราะว่าพลังจิตแล้วก็พลังหยุดเวลาล้วนๆเลยนะพลังจิตของกรูโดะนั้นสามารถใช้ได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูหรือว่าการขยับวัตถุให้ลอยได้เอามาใช้การโจมตีอะไรอย่างเงี้ยฮะหากกรูโดะขัดเกลาตัวเองดีๆเนี่ยฮะผมขอบอกเลยว่ามันจะเป็นสาย support ที่ดีมากๆจริงๆเนี่ยแค่ใช้พลังทำให้อีกฝ่ายขยับไม่ได้ก็ให้เพื่อนเนี่ยช่วยกันลุมเนี่ยก็ถือว่าโหดแล้วนะเออความสามารถโกงมากเลย ทีนี้ก็จะมาคนถัดไปนั่นก็คือ บาต้านะฮะมาจากเผ่าพันธุ์ไร้ชื่อเช่นกันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานในรูปแบบของมนุษย์นะฮะบาต้าเนี่ยเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในความไวของตนเองมากจึงเคลมเลยว่าตัวนี้ตัวเองนี่แหละเป็นคนที่ไวที่สุดในจักรวาลนะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็คงจะมีความเป็นจริงอยู่ในนั้นบ้างอยู่เหมือนกันนะฮะที่บาต้าพูดอย่างนั้นเนื่องจากว่าไอ้บาต้าเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะก็เร็วกว่ากีนิวนะกีนิวยังยอมรับเลยว่าบาต้าเร็วกว่าตัวเองแต่ว่า ถ้าหากบาต้าไปเทียบกับโกคูหรือว่าฟรีเซอร์เนี่ยก็คือมันก็ยังช้าอยู่ดีอ่ะดังนั้นแล้วผมว่า ไวที่สุดในจักรวาลเนี่ยมันยังเขาเรียกว่าเคลมตัวเองจนเกินไปหน่อยถ้าบอกว่าไวเกือบที่สุดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะพอเข้าใจได้เออบาต้านอกเหนือจากนี้นะฮะเป็นคนคิดแผนให้กับทีมด้วยนะฮะถือว่าเป็นมันสมองแต่ไม่ใช่แบบว่าปกติบาต้าจะเป็นคนคิดนะฮะก็คือตามปกติเนี่ยกินิวก็จะเป็นคนคิดแผนให้กับทีมมาแหละแต่ว่าในกรณีที่แบบกินิวไม่อยู่นะฮะมันสมองของทีมเนี่ยจะตกเป็นที่ของบาต้าเออบาต้าเนี่ยจะเป็นคนคิดนอกจากกินิวเหมือนกับเป็นรองมันสมองในทีมอ่ะบาต้านะฮะอย่างที่ผมบอกไปเข้าขากับจีสึได้ดีทั้งคู่คือคู่หูดูโอกัน ในวัยเด็กนะฮะสาเหตุที่ทำให้บาต้าเนี่ยกลายเป็น เรียกว่าคนที่เร็วที่สุด ไม่ดิคนที่เกือบจะเร็วที่สุดในจักรวาลได้เนี่ยเพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยบาต้าอยู่กับแม่แล้วแม่ของบาต้าเนี่ยเข้มงวดมากในวัยเด็กก็คือจะโดนแม่เนี่ยใช้ทำงานบ้านอย่างทุรนทุรายนะฮะทำทุกอย่างที่แม่สั่งอ่ะแล้วก็จะโดนแม่ตีด้วยนะฮะถ้าหากว่าเตรียมกับข้าวไม่ทันโอ้โหโดนจี้ใช้แบบนี้นะฮะเขาเลยบรรลุไงถึงความไวคือจะทำอะไรก็ต้องไวไว้ก่อนทำให้เขานะฮะกลายเป็นคนที่ ไวที่สุดในบ้าน <laughs> ผมให้เครดิตแค่นี้แหละละกันเอออย่างน้อยเองก็ไวที่สุดในบ้านไวกว่าแม่ตัวเองอะไม่ต้องไปไวที่สุดในจักรวาลหรือว่าไวเกือบที่สุดหรอกเอาแค่แบบไวที่สุดในบ้านก็พอแล้วนี่แหละคือความที่มาของความไวคือที่จริงอ่ะเอาไปโม้ให้คนอื่นฟังมันก็ดูน่าอายอยู่นะฮะก็คือเก็บไว้นั่นแหละอย่าไปโม้เลยว่าที่ฉันไวที่สุดเนี่ยหรือว่าที่ฉันไวที่สุดในบ้านเนี่ยก็เพราะว่าฉันน่ะโดนแม่เฆี่ยนมาตั้งแต่เด็กมันก็ฟังดูยังไงยังไงอยู่แต่ก็ต้องขอบคุณแม่ของบาต้ามากเลยนะทำให้บาต้านี่มีบั้นปลายชีวิตที่ได้ดีมากคือได้ดิบได้ดีมากเลยนะได้เป็นหนึ่งในหน่วยรบพิเศษที่แบบแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแล้วก็บั้นปลายชีวิตถูกเบจิต้าหักคอตายอย่างสมเกียรติด้วยเออมันสมเกียรติจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าไอตอนช่วงท้ายอาจจะดูแบบไร้เกียรตินิดนึงในด้านพลังของบาต้าเนี่ยมีพลังพอๆกับรีคูมแล้วก็จีสึนะแต่มีจุดเด่นที่ด้านความไว และก็ยังทำหน้าที่เป็นมันสมองรองในทีมด้วยแต่หากกีนิวไม่อยู่รวมๆก็จะมีประมาณนี้แหละฮะเรื่องแค่แบบความไวแล้วก็ความฉลาดที่รองจากกีนิวก็ถือว่าเป็นเหมือนกับว่าผู้ช่วยรองกัปตันทีมอีกทีนึงก็ได้ฮะอืมเป็นคู่หูคู่หากับจีสึเงี้ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญในทีมเพราะว่าไวที่สุดไงเออทั้งนั้นก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะสำหรับข้อมูลของหน่วยรบพิเศษกินิวในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมหน่อยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปเหมือนเช่นเคยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ